ลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คือตัวเลขขาดทุนที่ต้องเจอครับสำหรับใครที่ไปลงทุนหุ้นจีนเมื่อ สาม ปีก่อน ช่วงที่แบบว่าตลาดกำลังพุ่งพุ่งพีคๆเลย กองทุนจีนอะไรออกมาเพียบมีการชวนไปลงทุนนู่นนั่นนี่ คือคนรอบตัวประธานเหมียวหลายๆคนก็ซื้อกันเยอะอะแล้วก็อ่าดอย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ได้จะบูลลี่หรือจะอะไรทุกคนนะครับ เรามาให้กำลังใจกันก่อน คือตลาดหุ้นจีนนะครับ มันไหลลงมาต่อเนื่องกันนะครับ สาม ปีแล้วนะครับ มูลค่าตลาดหุ้นที่มันหายไปอ่ะ สองร้อย ล้านล้านบาท แล้วพอเข้าปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังไหลลงต่ออีกอ่ะ จนล่าสุดครับทางการจีนนะจะรู้สึกเหมือนว่า เออ เฮ้ย มัน มันไม่ไหวแล้วอ่ะ ไม่อยากจะเห็นตลาดหุ้นจีนอ่ะ ติดลบติดต่อกันเป็นปีที่สี่แล้ว ก็เลยจำเป็นต้องออกมาตรการเร่งด่วนครับ ที่ประธานเหมียวขอเรียกมันว่าการดิ้นรนเฮือกใหญ่ของตลาดหุ้นจีนเลย ใหญ่ยังไงล่ะ เพราะมันเป็นการอุ้มตลาดที่อาจจะมีมูลค่ามากถึง สิบห้า ล้านล้านบาท ใช่ครับ เกือบเท่ากับ จี ดี พี ของไทยเราทั้งประเทศอะ พวกเขาทำอะไรกันบ้าง ประธานเหมียวจะมาสรุปแบบแมวให้ได้ฟังกันครับ
สนับสนุนความรู้ดีๆโดยคานิว่าอาหารแมวที่หอม อร่อยโซเดียมต่ำ ไม่เค็ม มีทั้งแบบเม็ดและเปียกที่เหมาะกับเจ้าเหมียวแต่ละตัว อาหารเขามีส่วนผสมเนื้อสัตว์อันดับหนึ่งไม่มีข้าวโพด ไม่มีกลูเตน อุดมไปด้วยโอเมก้า สาม และ หก อาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว
คือเรื่องที่ตลาดหุ้นจีนตกหนักอะหลายคนน่าจะพอรู้แล้วว่าปัจจัยหลักๆครับก็คือวิกฤตหนี้อสังหาที่ตอนนี้เราเองก็ยังไม่รู้ว่าปัญหาใต้พรมทั้งหลายอะมันถูกขุดออกมาหมดหรือยัง ใครยังไม่ได้ฟังนะครับก็ลองเลื่อนย้อนกลับไปประมาณสองคลิปก่อนหน้าได้ ทีนี้ครับมันดันไม่ใช่ปัญหาเดียวนี่สิ เพราะหนี้ที่สูงครับกำลังทำให้เกิดภาวะเงินฝืดในจีน ซ้ำไปด้วยปัญหาคนเกิดน้อยลงในช่วงหลัง ตำแหน่งงานก็มีน้อยไปอีกคนจบใหม่ก็ไม่มีงานทำคนย้ายออกไปครับเพื่อหาเงินจากประเทศอื่น ใช่ครับก็เลยมาไทยเยอะขึ้นด้วยพาม ยิ่งส่งผลกระทบไปถึงธุรกิจในจีนครับ นี่เรายังไม่รวมถึงรัฐบาลนะครับ ที่วันดีคืนดีอาจจะออกนโยบายบางอย่างแทรกแซงธุรกิจหรือว่าแทรกแซงตลาดหุ้น จู่ๆสั่งกักเงินไม่ให้โยกย้ายเงี้ย ก็ทำให้ทุนชาติตะวันตกครับ ไม่กล้าที่จะโยกเงินมาลงทุนมากนะ แต่ความน่าสนใจก็คือในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ ผ่านมาแค่ไม่ถึงเดือนนะครับ เราได้เห็นมาตรการหลายอย่างออกมาพร้อมกันแบบไม่น่าเชื่อ มันมารวดเดียวซะจนประธานเหมียวอยากเรียกมันว่าการดิ้นรนเฮือกใหญ่ ยังไงบ้าง อะ เริ่มจาก ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาครับ CITIC Security โบรกเกอร์รายใหญ่ที่สุดของจีน และแน่นอนมีรัฐบาลจีนเป็นเจ้าของร่วมด้วย สั่งห้ามการ short selling เพื่อพยุงไม่ให้ตลาดหุ้นร่วงลงไปอีก เพราะเขาอาจจะมองว่า เอ short sell เนี่ย การขายล่วงหน้าไปก่อนได้ทำให้ตลาดหุ้นมันผันผวนแล้วก็ตกลงจากที่ควรจะเป็นเว้ย เพราะงั้นเราก็แบนมันซะเลย ง่ายดี ต่อมาครับคือวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์จีนหรือว่า ซี เอส อาร์ ซี ก็รับช่วงต่อเลยด้วยการสั่งให้บางกองทุนงดการ short selling โดยเฉพาะกองทุน hedge fund บางเจ้า ซึ่งข้อนี้เพื่อความยุติธรรมกับเขานะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการเปิดเผยจากผู้จัดการกองทุนที่มาบอกกับรอยเตอร์สื่อฝั่งตะวันตกอีกทีนึง เดี๋ยวใครจะหาว่าเราไปเข้าข้างสื่อตะวันตกอย่างเดียวนะ แต่นอกเหนือจากการที่สั่งห้าม short selling นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ก็มีข่าวออกมาอีกว่าทางการจีนกำลังจะจัดตั้งกองทุน สอง ล้านล้านหยวน หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สิบ ล้านล้านบาท ซึ่งฝรั่งเขาเรียกกองทุนนี้เลยว่า Stabilization Fund หรือกองทุนเพื่อพยุงหุ้น ที่จะเข้าไปลงทุนบริษัททั้งในตลาดหุ้นจีน แล้วก็ตลาดหุ้นฮ่องกงด้วย พูดง่ายๆก็คือระดมทุนมาช่วยช้อนหุ้นที่มันตกลงไปหนักนี่แหละ แต่ก็ต้องย้ำอีกว่าข่าวตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้มีตัวกองทุนออกมา confirm จริงจังนะ แต่แค่ข่าวนี้ออกมาครับ ก็ช่วยให้ตลาดฮ่องกงที่ซึมยาวมา สาม ปีติดต่อกัน บวกติดกัน สาม วันรวด บวกบวกบวก ขึ้นมารวดเดียว แปดเปอร์เซ็นต์ ว้าว ยังไม่จบนะครับ และล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา แบงก์ชาติจีนแถลงว่าจะปรับลด อาร์ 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 หรือแปลเป็นไทยก็คืออัตราส่วนเงินสำรองที่ธนาคารต่างๆ ต้องสำรองเอาไว้เผื่อคนแห่มาถอนพร้อมกันนั่นแหละ การปรับลดเงินสำรองตรงนี้ลบไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สาม แล้ว เท่ากับว่าแบงก์จะปล่อยกู้ได้มากขึ้น ก็หมายความว่าจะมีคนได้สินเชื่อไปทำธุรกิจมากขึ้น มีเงินหมุนเวียนมากขึ้น เศรษฐกิจก็อาจจะเดินหน้าได้ ซึ่งเม็ดเงินที่จะกระตุ้นด้วยโครงการ Digital Wallet เอ้ย โครงการลด อาร์ อาร์ ตรงนี้ครับ คาดว่าจะมีถึง ห้า ล้านล้านบาท เป็นการวางหมากเดิมพันอีกครั้งสำคัญเลย แต่จะว่ากันตามตรงนะครับ นี่ไม่ใช่ในรอบหนึ่งเดือนนะ มาตรการต่างๆเหล่านี้มันออกมาพร้อมกันในช่วงเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ด้วยซ้ำอ่ะ มันก็เลยดูเหมือนว่าเป็นการดิ้นรนเฮือกใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เหมือนเขาพยายามจะหาวิธีกระตุ้นต่างๆ มาหยุดยั้งไม่ให้ปี สองพันยี่สิบสี่ กลายเป็นปีที่หุ้นจีนติดลบ สี่ ปีติดต่อกัน เพราะมันจะออกมาไม่สวยแน่ๆ แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าวิกฤตหนี้อสังหาที่เกิดขึ้น ลามไปจนถึงหนี้สถาบันการเงินไปจนถึงหนี้ธุรกิจ และก็หนี้ในภาครัฐของจีนด้วย มันมีอะไรที่ซุกไว้เยอะอีกไหมด้วยนะ เพราะตอนนี้หุ้นจีนติดลบติดต่อกันมานานเนาะ เท่าที่สังเกตคนรอบตัวหลายๆคนหลายๆเพจ นักวิเคราะห์หลายเจ้า ก็เริ่มมองแล้วว่านี่คือโอกาสที่ดีในการเข้าซื้อหุ้นจีน แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าตอนวิกฤตต้มยำกุ้งที่ไทยย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนนั้นครับดัชนีหุ้นไทยก็ตกลงมาจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุด ไหลลงเรื่อยๆครับ ไหลลงมาเหลือ หนึ่งพันสองร้อย จุด คนก็ว่าถูกแล้ว มันก็ยังตกลงไปอีก ลงไปเหลือ เจ็ดร้อย แปดร้อย จุด ลงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ แล้วมันก็ยังตกลงไปอีกครับ ไปจนถึงนู่นน่ะ สองร้อย จุดกว่าๆในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งเท่ากับว่าคนที่อยู่บนยอดดอยอ่ะ คนที่ซื้อบนยอดดอยขาดทุนไปลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าวิกฤตอสังหาของจีนรอบนี้ใหญ่กว่าต้มยำกุ้งที่เกิดขึ้นกับไทยไหม มูลค่าใช่แน่ๆ แต่ผลกระทบกับเศรษฐกิจจีนล่ะ มันใหญ่กว่าหรือเปล่าล่ะ เคสที่เกิดกับจีนตอนนี้ครับ อย่างที่เราเกริ่นว่าเราอยู่ในวิกฤตอสังหาก็จริง มันผ่านมา สาม ปีแล้วก็จริง แต่เราไม่รู้ว่า สาม ปีที่ผ่านมา มันกำลังจะจบลง มันคลี่คลายไปแล้วหรือยัง หรือเรากำลังอยู่ท่ามกลางวิกฤตพอดี เราอยู่ก้นหลุมไหม หรือจริงๆแล้วเราอยู่ที่ปากเหวแล้วมันจะไหลลงไปมากกว่านี้อีก แล้วคนที่จะแยกความแตกต่าง คนที่เข้าใจว่าตอนนี้เราอยู่ส่วนไหนของวิกฤตแล้ว เลือกว่าเราควรโยกเงินเราไปลงทุนกับสินทรัพย์ไหน ลงที่จีนต่อ หรือว่าหนีไปประเทศอื่นที่มีโอกาสเติบโตมากกว่า นั่นแหละครับคือความแตกต่างของนักลงทุนที่สำเร็จกับผิดพลาด ซึ่งถ้าถามประธานเหมียวก็บอกเลยว่า ไม่รู้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าวิกฤตจีนตอนนี้ เราอยู่ในจุดไหนกันแล้ว
และสุดท้ายผู้สนับสนุนใจดี เพลงมา คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะเขามีอาหารสุนัขคานิวะออกแล้วนะ หาในทุกสายพันธุ์ไปหาซื้อกันได้เลย